Football Bloody Hell ครับ เป็น EP รองสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ เราฝ่าฟันอะไรหลาย ๆ อย่างมา ตลอดทั้งซีซั่นครับ พวกเราแฟนยูไนเต็ดทุกคนก็ ทุ่มเทพลังกายพลังใจ นะครับ หลายท่านอดนอนมา หลายคืนนะครับ หลายท่านต้องไปทำงานช่วงเช้าก็อยู่ยันเช้านะครับ ยอมที่จะพักผ่อนน้อยเพื่อเชียร์ทีมที่พวกเรารัก ซึ่ง มันมาถึงเกมที่ 38 แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายนักเตะทุกคนก็ตอบแทนแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ สนับสนุนทีมมาตลอดทั้งซีซั่นด้วย ชัยชนะเหนือฟูแล่ม 2-1 นะครับ ซึ่งผลตรงนี้ทำให้ยูไนเต็ด จบในอันดับที่ 3 นะครับ อย่างเป็นทางการ จบด้วยการมีคะแนน 75 คะแนนนะครับ จาก 38 เกม ซึ่งก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ 14 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าห่างไม่ไกล เท่าไหร่นะครับ มันก็ยังไม่ได้ใกล้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างมาก แล้วก็ มีคะแนนเหนือนิวคาสเซิลที่ทำได้แค่เสมอกับเชลซีในเกมสุดท้าย 4 คะแนนครับ สิ่งที่ผมรู้สึก ชื่นชมนะครับ นักเตะยูไนเต็ดในเกมนัดนี้ อย่างแรกผมมองไปที่เรื่องใจนะครับ เพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่าเกมนี้มัน ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ มากนัก โอเคแหละ มันยังเหลือที่ 3 ให้ลุ้น นะครับ นักเตะทุกคนรู้นะครับว่ามันยังมีที่ 3 เป็นเดิมพันนะครับ ซึ่งที่ 3 เนี่ย มันก็จะได้เงินรางวัลมากกว่าอันดับที่ 4 แต่สุดท้ายก็ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกัน อีกประการหนึ่งก็คือการได้อันดับ 3 ตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้ นักเตะทุกคนในทีมเนี่ย รู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว คือนอกจาก 2 ทีมลุ้นแชมป์ก็คือซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับยูไนเต็ดจบในอันดับที่ดีที่สุดหลังจากนั้นมา นักเตะทุกคนในทีมนะครับเล่นเพื่อแฟนบอลในเกมสุดท้าย แฟนบอลยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแฟนบอลเดนใต้นะครับ die-hard fan ของทีมเราเนี่ยก็ตามไปเชียร์ทุกสนามนะครับเดินทางมาเชียร์ทั้งเกมในบ้านเกมเยือนซีซั่นนี้เราเตะกันเยอะมาก นะครับเตะกัน ทั้ง 4 รายการเลย แล้วก็ คือแทบจะลงเล่นทุกโปรแกรมในฤดูกาลนี้ไม่นับนัดชิง ชนะเลิศนะครับแล้วก็นัดรองชนะเลิศของฟุตบอลยูโรปาลีกที่เหลือนี่คือเรา เตะ ทุกโปรแกรมหมดเลยนะครับนักเตะทุกคนมีความล้ามีความเหนื่อย กันสุดๆนะฮะ สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจในเกมนัดนี้ก็คือว่า เราโดนนำก่อนนะครับจาก การ โดนลูกเตะ set piece นะครับของฟูแล่มลูกเตะมุมจากทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ชาปอลินยานะครับไปสกรีน นะครับผู้เล่นเกมรับยูไนเต็ดไว้คนหนึ่งแล้วก็เป็น เคนนี่เตเต้นะครับที่ โหม่งเข้าไปได้นะครับทำให้ฟูแล่มนำ 1-0 แล้วก็จากนั้นในที 25 เนี่ยยูไนเต็ดมาเสียจุดโทษนะครับจากจังหวะที่คาเซมิโร่นะครับไป ทำฟาวล์ แต่ว่าสุดท้ายนะครับสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับก็คือจังหวะที่ดาบิดเดเคอาเซฟจุดโทษของเล็กซานดรามิโตวิชได้ ซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่เราไม่เห็นกันบ่อยๆนะครับดาบิดเดเคอาไม่ค่อยเซฟจุดโทษ มากนักตลอดอาชีพค้าแข้งของเขาแต่ว่า สุดท้ายแล้วดาบิดก็ทำได้จริงๆนะครับในเกมส่งท้ายของซีซั่นแล้วก็เป็นการฉลองนะครับรางวัล Golden Glove หรือว่ารางวัลถุงมือทองคำนะครับที่ดาบิดทำได้ใน ซีซั่นนี้ 17 เกมด้วยกันได้รางวัลนี้มาอย่างภาคภูมิใจ การ เซฟของดาบิดครับ ในจังหวะนั้นนะครับเป็นการเปลี่ยนเกมเหมือนกันเพราะว่ายูไนเต็ด ว่ากันตามตรงนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณนาที 20 กว่าๆนะครับ ค่อนข้างจะ ไม่ดีเลยครับโดนฟูแล่มกดเข้าใส่โดนฟูแล่ม พาบอลเข้ามาในพื้นที่อันตรายเยอะคือเกมมันเปิดด้วยนะครับเพราะว่า ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วฟูแล่มเองก็มาเตะนัดนี้เพื่อที่จะ เตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ใส่เต็มที่เพื่อสปิริตของตัวเอง พวกเขาก็ไม่ได้ตั้งรับนะครับพวกเขาก็มาพยายามโหมเกมรุกเข้าใส่คือแรกอ่ะเพราะว่าด้านบนของฟูแล่มเนี่ยก็มีนักเตะตัวความเร็วอย่างวิลเลียนนะครับเคนนี่เตเต้คาลัมโรบินสันนะครับซึ่งมัน2ฟูลแบ็กก็เติมเกมรุกได้ดีนะครับไหนจะมีตัวจบอย่างมิโตรวิชอีกนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่มาทำหน้าที่แทนแอนเดรียสเปเรราอย่างทอมแคนนี่นะครับก็มีจังหวะวูบวาบให้เห็น ฉะนั้นยูไนเต็ดเองเนี่ยเกมนี้ก็โดนโจมตีเข้าไปในพื้นที่อันตรายอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันแต่ว่าฟากของฟูแล่มเองเนี่ยนะครับพวกเขาก็พยายามดันลายกองหลังขึ้นสูงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพื้นที่ระหว่างลายกองหลังลายกองกลางแล้วก็พื้นที่ของ ตัวรุกด้านบนเนี่ยนะครับ3ลายเนี่ย หรือว่า4ลายเนี่ยนะฮะเพราะมันยืนกัน ลายกองหลังใช่ไหมฮะมิดฟิลด์ตัวต่ำ มิดฟิลด์ตัวรุก3คนแล้วก็หน้าเป้าอย่างมิโตรวิชคือ สุดท้ายแล้วเนี่ย3ลายนะครับหรือว่า4ลายตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะจัด จังหวะการ pressing อย่างไรยืนตั้งรับอย่างไรสุดท้ายไม่มีช่องโหว่ช่องว่าง แล้วก็ทำให้ ยูไนเต็ดเนี่ย อาศัยช่องว่างตรงนี้นะครับพาบอลเข้ามาถึงหน้ากรอบเขตโทษได้แต่ปัญหาก็ คือยังจบกันไม่คมพอ นะครับในช่วงประมาณสัก30นาทีแรกมีจังหวะหวือหวาให้เห็นนะครับแต่จังหวะจบนะครับมีบ้างแต่ว่าสร้างสรรค์โอกาสสุดท้ายได้ไม่มากนักนะครับทำได้ ก็จริง แต่ว่าสุดท้าย ก็ ทิ้งขว้างกันไปเองจน กระทั่งนะครับในนาทีที่ 39 นะครับก็ต้องชมเทพเฟร็ดวันนี้เทพเฟร็ดโดดเด่นมาก นะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการลำเลียงบอลเข้ามาในเขตโทษแบบเด็ดเดี่ยวสุดๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผู้เล่นฟูแล่มเข้ามาสกัดแล้วมันปลิ้นไปเข้าทางเจดอนซานโชจิ้มเข้าไปเป็น1-1นะครับนั่นก็ทำให้ยูไนเต็ดที่ ค่อยๆฟื้นครับหลังจากที่ เสียจุดโทษให้กับฟูแล่มแต่ว่าเดย์เซฟได้ จากนั้นเนี่ยรูปเกมก็ดีขึ้นนะครับได้โอกาสเข้าทำมากขึ้นเรื่อยๆ นะ พอได้ประตูของซานโชปุ๊บเนี่ยเอาละ หัวจิตหัวใจอะไรหลายๆอย่างมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ตีเสมอได้ 1-1 นะครับ จนกระทั่งครึ่งหลังนะฮะ อย่างที่เราคุยกันไปคือฟูแล่มไม่ได้มารับพอไม่ได้มารับปุ๊บเนี่ยพื้นที่มันก็เปิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องชมจังหวะของเฟร็ดนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ได้บอลตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็แทงทะลุมา ให้กับบรูโน่เฟรนเดสนะครับซึ่งแบบ สอดเข้าไป ในช่องที่มันพอดิบพอดีแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ชิปข้ามตัวของผู้รักษาประตูฟูแล่มนะครับแบเลโน่เข้าไปเป็น2-1 กลายเป็นว่าวันนี้เฟร็ดเนี่ยมีส่วนกับทั้ง2ประตูนะครับประตูแรกของซานโชแล้วก็ลูกที่2ของบรูโน่เนี่ยเฟร็ดได้แอสซิสต์ไปเต็มๆนะครับนี่คือ ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับมีแค่3ลูกนะครับ ยูไนเต็ดชนะไป2-1 หลังจากนั้นเนี่ยเอาจริงๆยูไนเต็ดก็มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายหลายครั้งนะฮะมาเซียได้พาบอลเข้าไปจะตบกลับให้แรชฟอร์ดเจอสกัดทิ้งนะครับยูไนเต็ด pressing เก็บบอลได้จากเอริกเซนนะครับแล้วก็จ่ายบอลทะลุไปนะครับแต่ว่าบรูโน่จะจ่ายต่อนะครับให้แรชฟอร์ดทั้งที่อาจจะยิงก็ได้นะครับแต่บรูโน่ก็ใจกว้างจ่ายให้แรชฟอร์ดแล้วก็ติด ผู้เล่นเกมรับของฟูแล่มสกัดทิ้งกันมาอีกก็คือมันก็เป็นอีกเกมที่ยูไนเต็ด สร้างโอกาสได้เยอะนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ น้อยเกินกว่าที่คาด นะครับเกมนี้เนี่ยค่า XG หรือว่าค่าคาดการณ์การเป็นประตูเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2.79 แต่ว่ายูไนเต็ดทำได้แค่2ประตูก็แปลว่าจริงๆเกมนี้ยูไนเต็ดควรจะยิงได้3ลูกแต่ว่าก็ได้แค่2โอกาสยิง21ครั้งนะครับแล้วก็ หลุดกรอบไปถึง13ครั้งเข้ากรอบแค่8เท่านั้นเอง นะฮะแล้วก็แบร์เลโน่ประตูของฟากฟูแล่มเนี่ยก็เซฟ6ครั้งเท่านั้นฉะนั้นโอกาสยิง21ครั้งนะครับโกเซฟแค่6เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ยูไนเต็ดต้องปรับก็คือ เรื่องของการจบสกอร์นะครับซึ่งเราทราบกันมาตลอดทั้งซีซั่นแล้วว่าอองโตนี่มาซิยาลนะครับวอลเวคฮอสนะครับยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าตัวรุกที่เป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชนะครับหรือว่าแอนโทนีนะครับก็ยังวูบวาบแต่ว่ามันยังไม่มีความเด็ดขาดเท่านั้นเองคุณจะหวังให้บรูโน่เติมมายิงคุณจะหวังให้คาเซมิโร่มาช่วยเติมมาโหม่งทุกเกมมันก็ไม่ได้นะครับในการเล่นเกมรุกเนี่ยทุกฟากทุกฝ่ายนะครับทุก จุดเนี่ยพยายามช่วยกันก็จริงนะครับแต่ว่าคนที่เป็นตัวจบสกอร์ก็คือเหล่าเกมรุกทุกคนผมบอกทุกคลิปว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กองหน้าตัวเดียวคือการซื้อแฮร์รี่เคนมามันอาจจะทำให้ หน้าเป้าเราจบสกอร์ได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าพวกปีกพวกตัวริมเส้น พวกฝ่ายสนับสนุนเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะแบบทำให้มันคมขึ้นนะเอาตรงๆคือถ้าซานโชแรชฟอร์ดแอนโทนีนะครับคมขึ้นในซีซั่นหน้าเนี่ย ผมว่าเราจะได้ประตูเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงองค์รวมนะครับวันนี้เนี่ยใครเล่นเป็นอย่างไรบ้าง DKR เองนะฮะนอกจากลูก เตะมุมที่เสียไปในช่วงต้นเกมก็ มีจังหวะเซฟจุดโทษที่ทำได้ดีมากหลังจากนั้นเดย์ก็ไม่ได้เจอกับ อันตรายมากนักนะครับจากเกมรุกของฟูแล่มนะฮะเกมรับวันนี้ก็ชื่นชมพี่เลิฟนะครับผมว่าวันนี้เลิฟก็ทำได้เด็ดขาดกับการเข้าสกัดบอลอ่านเกมนะครับหลายจังหวะ ก็ยังเชื่อว่านัดสุดท้ายกับซิตี้เนี่ยคู่ที่ดีที่สุดนะครับก็คือพี่เลิฟกับวารานนะครับก็คงจะเป็น ฟอร์มที่ผมว่าตั้งแต่ลิซานโดรมาร์ติเนสเจ็บไปเนี่ยลินเดเลิฟเอง ผมว่าก็ยังเชื่อถือได้ครับยังไว้ใจเขาได้นะครับส่วนกัปตันนะครับแฮร์รี่แม็กควายเอง ก็เข้าใจเลยครับว่า ทุกคนดูฟอร์มของแฮร์รี่แม็กควายแล้วอาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย น่าเชียร์เท่าไหร่นะครับเป็นฟอร์มที่มันไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็เกมนี้มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นบ้าง แต่ว่า ถ้าพูดถึง โดยรวมทั้งเกมแล้วกันนะครับแม็กควายก็ไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไร อย่างที่ มันเป็นคอนเทนต์ที่มันแบบ <laughs> วิกฤตอะหรือว่าต้องถูกจับมาคุยกันนะครับแม็กควายไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแล้วก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสในช่วงท้ายซีซั่นที่แม็กควายจะย้ายทีมด้วยนะครับ ก็ ถ้ามีทีมไปนะครับและถ้าสโมสรขายได้จริงเพราะว่าสโมสรก็ต้อง พยายามนำเงินนะครับจากการขายนักเตะบางส่วนไปซื้อตัวใหม่ด้วยก็ขอให้แม็กควายได้ไปอยู่ในที่ที่เขาเนี่ยได้เล่นเป็นตัวจริงตลอดนะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาให้ได้ก็แล้วกัน นะฮะเฟร็ดผมว่า พื้นที่ที่เฟร็ดเล่นเนี่ยผมว่าเขา ทำหลายบทบาทนะครับบางครั้งเนี่ยเขาไปเชื่อมเกมตรงริมเส้นบางครั้งเขาก็มาช่วย pressing นะครับบางครั้งเขาก็ไปช่วย เล่นร่วมกับคาเซมิโร่ในการปิดพื้นที่ในแผงมิดฟิลด์แต่ว่าอย่างที่เราเห็นว่าเฟร็ดเนี่ยเมื่อเป็นฝ่ายสนับสนุนในเกมรุกนะครับสอดเข้าไปในเขตโทษตะลุยเข้าไปเนี่ยเราได้เห็น ข้อดีข้อเด่นตรงนี้ของเฟร็ดอยู่หลายครั้งเหมือนกัน นะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเกมที่เฟร็ดเด่นแต่อย่างที่บอกไปนะครับเราอยู่กับเฟร็ดมา ตอนนี้ก็ เข้าสู่ ปีที่ 5 นะครับสิ่งที่แฟนๆไม่ไว้ใจเฟร็ดก็คือความไม่สม่ำเสมอ นะครับฉะนั้นถ้าสมมติว่าเทนฮากจะปล่อยตัวเฟร็ดไปนะครับหลังจบซีซั่นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะฮะ กานาโชนะครับ วันนี้เจอกับเคนนี่เตเต้ที่มีความเร็วพอกัน แล้วก็ต้องชมว่าวันนี้เตเต้เองก็ ไม่ได้เสียท่ากาน่ามากเท่าไหร่แต่ว่ากาน่าก็มีจังหวะยิงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะชนคานไป1ครั้งนะครับอันนี้คือพูดจากความทรงจำนะฮะมีจังหวะยิงเฉียวๆอยู่มีจังหวะยิงไกลไปติดเซฟของเลโน่บ้างอะไรแบบมีจังหวะที่ วุบวาบครับนะครับแล้วก็จังหวะจบสกอร์ก็ไม่ถึงกับว่ายิงแล้วมันน่าผิดหวังมากไม่ค่อยมีจังหวะยิงเบิร์ดยิงเหินมาก แต่วันนี้กานาโชก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำประตูได้หรือว่าเล่นได้แบบโดดเด่นมากนะครับมันกลายเป็นว่าเจดอนซานโชนะครับวันนี้พอเล่นทางฝั่งขวาเนี่ย ก็มีจังหวะกระชากพาบอลขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่า ฟอร์มของซานโชนะครับมันดีได้กว่านี้คือเขาทำดีมากแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์เราจะเห็นว่า จังหวะที่1-1นะครับหลายครั้งเขาไปได้ผมต้องบอกว่าผมเข้าใจซานโช แล้วผมว่าหลายท่านเข้าใจแล้วว่าเจดอนซานโชเฮ้ยต้องมีเพื่อนเล่นเพื่อน support ฟูลแบ็กต้องคอยเติมขึ้นมา ช่วยกันมิดฟิลด์ต้องคอยมาเล่นร่วมกันอะไรแบบนี้ต้องคอยให้แล้วไปชิ่ง 1-2 แต่อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าสมมติว่าเจดอนซานโช กับจังหวะต้องไปเองนะครับเขากล้าไปกว่านี้มันจะดีกว่านี้มากซึ่งเกมนี้ดีแล้วกับประตูที่ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากล้าเลี้ยงกินตัวคู่ต่อสู้มากกว่านี้หน่อยผมว่าก็จะโอเคนะครับ แรชฟอร์ดเองนะครับเกมนี้ไม่มีประตูนะครับ ผมว่าเทนฮากก็ส่งแรชฟอร์ดมาเรียก match fit ด้วยแหละเพราะว่าเกมที่เจอกับซิตี้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยแรชฟอร์ด สำคัญมากๆนะครับกับ แมตช์ที่มันต้องชี้เป็นชี้ตายมีจังหวะที่ยิงแล้วมันต้องเปลี่ยนเกมได้นะครับซึ่งเกมนี้แรชฟอร์ดเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวบน นะครับแล้วก็มีจังหวะเก็บบอลข้างบนได้อยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่า ก็ จบสกอร์ไม่ได้แต่ก็ต้องบอกว่า กับ ลายเกมรับของฟูลแลมที่เขาดันขึ้นสูงอ่ะ มันต้องมีแรชฟอร์ดเป็นตัวที่ชิงจังหวะกับลายกองหลังนะครับซึ่งเกือบจะทำได้หลายครั้งแต่ว่าจริงๆอิซาเดยอฟกับโทซินอาราบิโยก็ไม่ใช่เซนเตอร์ที่ speed ต่ำขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยังสามารถรับมือ กับบอลของแรชฟอร์ดได้ลายวิ่งของแรชฟอร์ดได้อยู่นะครับก็วูบว่าพอสมควรแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เกมที่โดดเด่นมากของแรชฟอร์ด นะครับมาซิยาวลงมาเป็นตัวสำรองแทนกานาโชนะครับสิ่งที่เห็นก็คือมาซิยาวลงมาเชื่อมบอลได้มากขึ้นลงมาเก็บบอลแดนต่ำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างจังหวะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายนะครับที่ผมเห็นจังหวะนึงจำได้ก็คือที่ตบกลับมาให้ จะให้ตัวกลางนะครับน่าจะเป็นแรชฟอร์ดได้ยิงกันแหละแต่ว่าติด บล็อกออกหลังซะก่อน นะครับประโยชน์ของมาซิยาวนะครับที่ผมว่า ถ้าดูแล้วตั้งใจเห็นเขาเล่นจริงๆ คือเขาทำได้คือการลงมาเชื่อมแล้วมีประโยชน์กับการพาบอลขึ้นได้ครับ แต่ผมเข้าใจเรื่องการจบสกอร์นะซีซั่นนี้มันน้อยเกินไปจริงๆ ส่วนนักเตะที่ผมรู้สึกว่าลงมาแล้วโดดเด่นมากๆคือคริสเตียนเอริกเซน ยูไนเต็ดเกมนี้ เราเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของฟูลแลมได้แต่ว่าปัญหาคือ จังหวะเปิดป้อนบอลเนี่ยเราจะไปหวังบอลจากบรูโน่คนเดียวมันก็ดูจะแบกเกินไปนะครับคริสเตียนเอริกเซนมาเล่นตรงนี้แทนเฟร็ดแล้วก็ทำให้เราคุมบอลได้มากขึ้นคุมเกมได้มากขึ้นทำให้จังหวะสุดท้ายเนี่ย มันสร้างโอกาสเข้าไปในเขตโทษของฟูลแลมได้มากขึ้นจากบอลของเอริกเซนนะครับแล้วก็การ pressing ของเอริกเซนเนี่ยทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับบอลเข้าไปในเขตโทษถึงบรูโน่แล้วก็ตบให้แรชฟอร์ดเกือบได้ยิงด้วย คือเกมนี้เอริกเซนเด่นมากกับการพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายนะครับสกอตแม็กทูมิเน่นะครับเล่นแทนคาเซมิโร่นะครับก็ทำหน้าที่ได้ตาม job ของตัวเองนะครับอาจจะไม่ได้เด่นแต่ก็ไม่ได้เล่นแย่มากอะไรนะครับเวคฮอสนะครับลงมา มีจังหวะชาร์จหนึ่งครั้งก็ไม่เป็นประตูอีกนะครับแต่ว่าเราก็ได้เห็นว่าเขาพยายามจะช่วยลงมาเชื่อมเกมต่ำลงมาพยายามหาพื้นที่เล่นกับเพื่อนๆแล้วแหละนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า ซีซั่นนี้ประตูของเวคฮอสน้อยเกินไปนะครับแล้วโอกาสบางจังหวะที่มันต้องเป็นประตูก็อยากให้เวคฮอสทำให้ได้ นะฮะส่วนฟากุนโดเปตรีนะครับความหวังของแฟนๆหลายๆท่านเกมนี้ได้ลงเล่นไปประมาณ6นาทีกับทดเวลาสิ่งที่ผมเห็นก็คือฟาคุนโด มีส่วนกับเกมเยอะมากๆนะครับลงมาช่วยเกมรับนะครับลงไปแย่งบอลจากผู้เล่นฟูลแลมในแดนของตัวเองพยายามจะคอยเชื่อมเกมพยายามจะคอยมาเล่นกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลาคือแม้ว่าเวลาของฟาคุนโดจะน้อยที่สุดในเกมนี้แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือฟาคุนโดไม่ได้ใช้เวลา6นาทีบวกทดเวลาให้มันสูญเปล่านะครับเขามีจังหวะที่ลงมาช่วยเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ทำตัว <laughs> เป็นประโยชน์อันนี้ต้องว่าตรงๆนะครับ ทำประโยชน์ให้กับทีมได้ในช่วงเวลาที่จำกัดฉะนั้นถ้าถามผมผมรู้สึกว่าผมไม่อยากที่จะเสียฟาคุนโดเปตรีไปนะครับอยากให้เทนฮากพิจารณาเก็บเขาไว้นะครับ อ่ะนี่คือทั้งหมดผมลืมลูกรักผม <laughs> ดาโลนะน้องชายสุดที่รัก วันนี้ก็ จังหวะในการเติมด้านขวานะครับขาดขาดเกินเกิน อยู่บ้างนะครับมีจังหวะที่มันควรจะ cross ได้แต่ว่าดาโลคงไม่มั่นใจแหละก็ตบกลับมาคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่บอลเทนฮากอะนะครับเขาฝึกฟูลแบ็กว่าถ้าจังหวะไหนที่มันไม่ชัวร์ว่าจะต้อง cross จริงๆอะตบกลับมาให้เพื่อนตรงกลางเล่นนะครับซึ่งผมว่าวันนี้ดาโลไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับทำได้ประมาณหนึ่งนะฮะนั่นคือภาพรวมทั้งหมดของเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูลแลมนะครับเกมนี้เราสร้างโอกาสได้เยอะเพราะว่าผมว่าฟูลแลมเองก็แลกด้วยนะครับพอแลกปุ๊บทำเกมรุกสู้ดันลายกองหลังขึ้นสู้บุกสู้มันก็มีพื้นที่เยอะเพียงแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกครับยูไนเต็ดก็ยังขาด ความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายซึ่งผมเชื่อว่าถ้ายูไนเต็ดมีความเด็ดขาดมากขึ้นในจังหวะสุดท้ายอ่ะนะครับเราจะมี ประตูนะครับเยอะขึ้นมากๆในฤดูกาลหน้าซึ่งก็ต้องฝากเอริกเทนฮากไปแก้กับลูกทีมในช่วง pre-season ด้วยนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับเราจบซีซั่นแล้วด้วยการมี75คะแนนนะครับอย่างน้อยจบอันดับ3นะครับก็ถือว่าในมุมผมนะถือว่าสอบผ่านทุกท่านมองว่าเทนฮากสอบผ่านไหมกับการจบที่3นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้แล้วก็ได้ไป1ถ้วยก็คือคาราบาวคัพนะครับที่เราคุยกันมาตลอดเราหวังอะไรกับซีซั่นนี้ของเอริกเทนฮากบ้าง ต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นซีซั่นนะครับที่เราตั้งเป้าก็คือติด top four กับบอลถ้วย1รายการตอนนี้เราทำได้แล้วและโฟกัสสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่โบนัสของเราก็คือ FA คัพรอบชิงกับแมนซิตี้ที่เวมบลีย์ในวันที่3มิถุนายน นะครับซึ่ง จริงๆแล้วมีสุนทรพจน์ของเอริกเทนฮากนะครับหลังจบเกมมาฝากกันนะครับซึ่งผมว่า หลายท่านคงจะได้เห็นตาม Twitter แล้วแต่ว่าผมก็ใช้เวลาประมาณนึงในการทำซับมาให้ดูนะครับขอบคุณคลิปจากแดนเชลดอนผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ด้วยก็เอาละครับไปรับฟังคลิปนี้นะครับจากเอริกเทนฮากกันครับ
First of all, I want to say thank you to our players. I think they play a brilliant season. I want to thank you, and also that they get supported by the staff, and it also thank you to the staff that they also do a magnificent good job. Secondary, I want to thank you all. We felt a really strong bond during the season at Old Trafford and also away. So I want to thank you for this season, for the contribution, for the backing us, for the support. And it was great, and so thank you. But when I say these words, there's still one game to go. So, and I'm sure that these players will give everything to beat Manchester City next week. So I will pray for you as well. They will get everything, but you are in our back. I'm sure we have a really good chance to take the cup back to Old Trafford.
ปลุกใจสุดๆนะครับแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมมีกำลังใจนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยเราทำได้ครบทุกเป้าหมายแล้ว แต่เราจะไปสู้กับซิตี้แบบไหนนะครับเราจะไปสู้กับซิตี้ด้วย พลังทั้งหมดที่เรามีครับซิตี้เป็นต่ออยู่แล้วนะครับถ้าไปฟังนักวิเคราะห์ก่อนเกมว่าใครจะเป็นแชมป์ผมเชื่อว่าเกิน 60% นะครับ 70% ด้วยซ้ำนะครับคงจะบอกว่าซิตี้มีโอกาสมากกว่ายูไนเต็ด แต่ว่า นั่นแหละครับการที่เล่นด้วยความรู้สึกที่ไม่กดดันเป็นรองตามหน้าเสื่อนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมว่าผู้เล่นยูไนเต็ดจะแสดงพลังของตัวเอง ออกมาให้เต็มที่นะครับแม้ว่าซิตี้จะกำลังลุ้น3แชมป์ครับ เข้าใจครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นในตามแท็กติกของเราและถ้าเราสู้ด้วยวิธีของเรานะครับมันก็มีโอกาสที่ยูไนเต็ดจะได้แชมป์ส่งท้ายอีก1รายการเช่นกันทีนี้ก็ต้องแจ้งแฟนช่องแฟนเพจนะครับว่า สำหรับ ใครก็ตามนะครับที่ซื้อบัตรนะครับแล้วก็ไปชมเกมFA Cup นะครับในรอบชิงชนะเลิศด้วยกันที่ ร้านมาลดีฟเหม่งจ่ายนะครับเรามีนัดกันนะครับในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับในวันเสาร์นี้นะครับย้ำว่าที่ร้านมาลดีฟเหม่งจ่ายนะครับใครที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับก็แวะเวียนไปเจอกันได้นะครับ เวลานะครับในการเริ่มลงทะเบียนก็อยู่ที่ประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับยังไงก็ ไปเจอกันเยอะๆนะครับคนที่มีบัตรอย่าลืมแวะเวียนเข้ามาเจอกันได้นะครับนะแล้วก็ช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของเรานะครับอย่างทาง Yamaha Fazzio นะครับเจนใหม่สไตล์นี้นะครับใครที่สนใจรถจักรยานยนต์นะครับที่สมรรถนะสูงมีคุณภาพนะครับ ยังไงก็ฝาก Yamaha Fazzio ไว้ด้วยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะ Football Bloody Hell ครับจะเหลืออีก1เกมสุดท้ายที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกม FA Cup รอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งคลิปหน้าเนี่ย อาจจะเป็นบรรยากาศที่ร้านมัลดีฟนะครับที่ผมจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ อาจจะไม่ได้อยู่ในสตูแบบนี้นะครับทุกอย่างมันคงจะ เรียวๆครับเป็นบรรยากาศจริงๆอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ฟุตบอลมันไม่มีทางชนะไปตลอดเราไม่รู้ว่าเกมไหนที่เรา เชียร์กันเนี่ยเราจะชนะบ้างเสมอบ้างหรือแพ้บ้างแต่ว่าสิ่งที่ เราจะรับประกันทุกคนได้ก็คือไม่ว่าใครที่จะไปที่ร้านมาลดีฟนะครับหรือว่าใครที่จะเชียร์อยู่ที่บ้านหรือว่าใครที่จะไปเชียร์ที่ไหนก็ตามผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนทั่วโลกนะครับ แฟนบอลชาวไทยที่เชียร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ตามหรือว่าแฟนบอลยูไนเต็ดที่เป็นชาวต่างชาติ ทุกคนจะส่งเสียง ร่วมกันครับส่งเสียงให้ดังที่สุดเพื่อเชียร์ปีศาจแดงคว้าแชมป์ใบที่2ในซีซั่นนี้ ให้ได้ครับทั้งหมดคือ Football Bloody Hell ครับในคลิปวันนี้ เช่นเดิมครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะส่งมาได้ที่ด้านล่างอยากชื่นชมใครอยากตำหนิใครนะครับและคุณมองอย่างไรกับเทนฮากในซีซั่นนี้คุณมองว่า ประสบความสำเร็จไหมหรือว่ามองว่าเทนฮากมีข้อที่ต้องปรับต้องแก้อย่างไรมีข้อที่ต้องชื่นชมอย่างไร กล่องคอมเมนต์ด้านล่างครับฝากคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมรออ่านเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ